交换我余生所有欢喜。
แถมหน้าตาของท่านก็ดี ก็นับว่าข้าไม่ขาดทุน
แค่หน้าตาดีเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ
ช่วยเอาขนมกับน้ำชาที่ดีที่สุดของเจ้ามาหน่อย
ขอรับ
เราไม่ได้มาที่เหลาครั้งแรกด้วยกันสักหน่อย ทำไมวันนี้ดูอึดอัดแปลก
คราวนี้คราวนั้นไม่เหมือนกัน ยิ้มอะไรเนี่ย
ๆ ข้าเดาว่าน้ำชาร้านนี้คงไม่ดีเท่าของเจ้า <sighs> จะว่าไปมันก็แปลก เมื่อวานเจ้ายังหน้าตาบอกบุญไม่รับ พยายามผลักไสไล่ส่งข้าออกจากบ้านเจอเมี่ยนอยู่เลย ทำไมวันนี้ถึงได้อ่อนโยนนักนะ
เมื่อวานจู่ๆท่านพูดขึ้นมาข้าก็เลยตกใจ จากนั้นข้ากลับไปคิด ในเมื่อท่านคิดรอบคอบแล้ว เต็มใจดีกับข้า แล้วข้ายังต้องสนอะไรอีก แถมหน้าตาของท่านก็ดี ก็นับว่าข้าไม่ขาดทุน
แค่หน้าตาดีเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ หนุ่มน้อยจากแห่งหนไหน หยอดคำหวาน ข้าก็อยากแต่งงานกับเขา ร่วมชีวิต ถึงเขาคิดหน่ายแหนง
พอแล้วพอแล้ว ไม่ต้องท่องแล้ว เฮ้ย ข้าไม่ใช่โอหยางซี่คนที่สองนะ ข้ารับปาก ข้าจะปกป้องและรักเจ้า ชั่วชีวิต จะไม่มีวันทอดทิ้งเจ้าให้อับอาย
จริงสิ คราวก่อนเรื่องของจงเฉียนนั่น ตรวจสอบแล้วเป็นไงบ้าง ยังมีเซียวชินเหยียน เกิดอะไรขึ้นกันแน่
เออ
อ๋อ ไม่สะดวกเล่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าเพียงคิดว่า จะพูดกับเจ้ายังไงดี
อืม
ใต้เท้าเสียวนั้น เป็นสหายเก่ากับผู้อาวุโสของข้า แต่ชื่อเสียงเขาทั้งในและนอกราชสำนักไม่ดีเลย ข้าจึงไม่ค่อยคบหากับเขา คราวก่อนเพราะเกิดเรื่องของเจิ้นชิงเถียน บีบจนข้าแทบไม่มีทางไป ก็เลยจนใจไปขอความช่วยเหลือจากเขา
อย่างนี้นี่เอง แล้วอีจงเฉียนไปเกี่ยวข้องกับเขาได้ยังไง
ใต้เท้าเซียวช่วยข้าไว้หลายครั้ง ทำให้ลูกชายเขาเสี่ยวเว่ยเกิดอิจฉา หลังจากอีจงเฉียนรู้เรื่องนี้เข้า จึงใช้อำนาจของเสี่ยวเว่ยมาสู้กับข้า แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องพวกนี้ข้าจัดการเรียบร้อยแล้ว อีจงเฉียนก็ตายแล้ว ส่วนเสี่ยวเว่ยข้าก็ลงโทษอย่างหนัก หากว่าวันข้างหน้าเขายังคิดร้ายกับข้าอีก ข้าจะไปคิดบัญชีกับเซียวชินเหยียนคนแรก <laughs> เรื่องคราวก่อนนั้น ทำให้เจ้าต้องถูกรังแกอย่างหนักเลยขอโทษด้วย
ไม่เป็นไร ถึงยังไงข้าก็ไม่ได้บาดเจ็บ หากลองคิดกันดีๆ ถ้าอยู่กับท่าน คงหนีเรื่องพวกนี้ไม่พ้น
พ่านเอ๋อ หลายวันมานี้ที่เจ้าถูกรังแกเพราะข้า ข้าจะจดจำเอาไว้ ต่อไป ข้าจะคืนด้วยความสุขให้เจ้าสองเท่า
ลองชิมเถอะ
ชาขิงบ๊วยนี่ข้าดื่มไม่ได้ข้าดื่มชาขิงข้าจะคันไปทั้งตัว มะระนี่ก็เหมือนกัน มะระมันขมจะตายทำเป็นขนมได้ยังไง
นี่ก็ไม่ได้ นั่นก็ไม่ได้ อย่างกับเด็กน้อย